นวลหนาหนาพี่น้อง มื้อวานนี่ยายติ๋วไปตลาดยายติ๋วก็ซื้อมากรอบดีดี บ่แพงเด้พี่น้อง ยายติ๋วเห็นว่าเออไปจะกินส้มแซ่บแท้ก็เลยซื้อมาพี่น้อง อืมผู้ใดอยากนำยายติ๋วเข้ามาพี่น้องเบิ่งหน่วยหนึ่งได้เป็นจาน นวลเพิ่นอันนั้นอันนั้น พันธุ์นี้นวลหลายพี่น้อง เพิ่นน่ะ กรอบ กรอบคือหมากแอปเปิ้ลนี่ล่ะ ป๊าดดอกม่วงอีหยังมันนวลหนาค่ะแกพี่น้อง ผู้ใดอยากกินส้มกับยายติ๋วเข้ามาเด้อพี่น้อง กินแบบบ้านๆพี่น้อง อุ้ยน้ำลายออก หน่วยหนึ่งไหมพี่น้องได้แต่ว่าจานหนึ่งเบิ่งดู เห็นบ่พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิกินส้มบักม่วงพี่น้องนอนตื่นขึ้นได้นี่ บ่ทันได้รับดอกอยากกินบักม่วงพี่น้องบักม่วงยายติ๋วก็ซื้อบักม่วงดิบมาเมื่อวานซื้อมาห้าหน่วยพี่น้อง บ่แพงเด้หน่วยหนึ่งได้เต็มจานจานบักใหญ่ แจ่วพริกผงพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเขามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง พี่น้อง แซ่บพี่น้อง กรอบ มะม่วงนี่ยังก็แซ่บครับแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง กรอบ แซ่บ คุยพริกผงพี่น้อง อืม ก็แซ่บอ่ะ แม่ติ๋วว่าจะเฮ็ดเกลือน้ำปลาก็เลยบ่เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดพริกป่น พริกผงบ้านเฮาพี่น้องเกลือพริกป่น อืมแซ่บ น่าหนาพี่น้อง กรอบคือแอปเปิลนี่ไหม เมื่อวานนี้ยายติ๋วไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกับลูกสาวไปเห็นเขาเจ้าขายหน่วยหนึ่งกะเก้าสิบเก้าเซนต์พี่น้องก็เลยซื้อมา อยู่อยู่ร้านขายของอ่ะมีหน่วยเก้าสิบเก้าเซนต์อีกร้านหนึ่งมาอีกร้านหนึ่งห้าสิบเก้าเซนต์เมื่อวานยายติ๋วซื้อมาห้าหน่วย อืมแซ่บ แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ยอยากให้ได้กินน้ำเด้พี่น้องผู้ใดอยากกินบักส้มตอนนี้เขามากินน้ำกันก็ยายติ๋วพี่น้อง บ่ต้องไปหิวมาจากเมืองไทยพี่น้อง คือบักม่วงบ้านเฮาเลย อืมแบบ เผ็ด ให้น้อยหนึ่งกับเผ็ดพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง